สวัสดีครับท่านผู้ชมชาวโลก เจอกับลุงแหวงตูดเหล็กพาเลาะพาแอ่ว แอ่วก่อนอายุ 60 บ่ได้แอ่วฟั่งต๋ายมาแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงแหวงก็จะพาไปเที่ยวพักผ่อนกางเต็นท์ที่ห้วยตาโบ อำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรีนะครับ แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะไปถึงห้วยตาโบเราก็มีสถานที่ที่เราจะต้องผ่านแล้วก็จะต้องแวะ เป็นอันดับแรกเลยก็คือ แวะไหว้พระขอพรหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่ อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองเป็นอันดับแรกเลยนะครับ ซึ่งวันที่ลุงแหวงมาถึงนั้นเขาก็จะมีงานเททองหล่อพระพุทธรูปตอนบ่าย 2 โมงพอดีนะครับ แต่ลุงแหวงก็จำไม่ได้แล้วครับว่าเขาจะหล่อเททองหล่อพระอะไรนะครับ ทองในที่นี้คือทองแดงนะครับ ไม่ใช่ทองคำ เห็นมัคทายกประกาศว่าจะใช้เป็นแสนกิโลเลยครับ หลังจากนั้นก็เดินทางต่อไปเรื่อยๆครับผม
ก็กำลังจะมุ่งหน้าไปอ่างเก็บน้ำห้วยตาโบ จังหวัดจันทบุรีนะครับ แล้วก็วิ่งอยู่บนถนนบ้านค่ายวังจันทร์ หนทางยังอีกยาวไกลกว่าจะถึงจุดหมายนะครับ ก็จะขับรถไปเรื่อยๆ ตามถนนชนบทนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเจอฝนหรือเปล่านะวันนี้นะ เมฆก้อนเบ้อเริ่มมาละ เพิ่มก็ดำทะมึนอยู่ข้างหน้าครับ นะครับ เมฆก้อนบักเอฟบักเอฟอยู่ข้างหน้า ลุงแหวงก็กำลังวิ่งเข้าหากลุ่มก้อนเมฆ ท่านผู้ชมครับ ชาวโลกกำลังผ่าน ลุงแหวงกำลังผ่านทุ่งอะไรอ่ะ กำลังขับมอเตอร์ไซค์ผ่านไร่อ้อย อันเขียวขจี ฝั่งขวามือก็มีภูเขาอยู่ลูกเป็นหย่อมๆ เส้นทาง อีก7 กิโลเมตรเข้าสู่อำเภอ เขาชะเมาครับ ตอนนี้ลุงแหวงก็อยู่ กำลังวิ่งอยู่บนถนน วังจันทร์เขาชะเมา ลุงแหวงจะแวะกินข้าวก่อนครับ ลุงแหวงผ่านมาทางนี้จะแวะกินประจำ ข้าวแกงหน้าวัด ชื่อร้านเขาชื่อว่าข้าวแกงหน้าวัด กินข้าวเสร็จแล้วก็เดินทางกันต่อครับท่านผู้ชม
ลุงแหวงเลือกใช้เส้นทาง รอบอ่างเก็บน้ำเขาจุกอำเภอแกลงตัดออกอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีครับผม
ยังไม่เข้า วันนี้ยังไม่เข้าไปพัก ตอนนี้ลุงแหวงก็กำลังขับรถ ขับมอเตอร์ไซค์ อยู่ ถนนรอบๆอ่างเก็บน้ำเขาจุกนะครับ ถึงแล้ว เปิดหรือเปล่า <laughs> สวัสดีครับ ใช่แล้วสิเอาฝนมาด้วยเนี่ย ยังไงเนี่ย มาคนเดียว มันตกก่อนที่จะมาถึง ตกตั้งแต่เขาชะเมาแล้ว นี่ หลังจากที่ลุงแหวงดื่มกาแฟที่กาแฟสดบ้านหัวเขาแล้วนะ ก็ออกมาได้สักพักแล้วล่ะ ก็กำลัง มุ่งตรงไป อำเภอเขาคิชกูฏ
ข้ามฟากจากอำเภอเขาคิชกูฏก็ มาฝั่งอำเภอมะขามเลยครับ ตอนนี้ก็กำลังจะใกล้จะถึง ห้วยตาโบ แล้วครับ อีกประมาณไม่กี่กิโลก็จะถึงแล้วครับ นักท่องเที่ยวจะตั้งฉายา อ่างเก็บน้ำห้วยตาโบว่าเป็นปางอุ๋งจันทบุรี ส่วนมันจะคล้ายคลึงกับปางอุ๋งที่แม่ฮ่องสอนยังไง ลุงแหวงก็ไม่ทราบเหมือนกัน เพราะว่ายังไม่เคยไปปางอุ๋งที่แม่ฮ่องสอนเลยครับ ก็จะหาโอกาส ไปให้ได้สักครั้งเหมือนกันครับท่านผู้ชม
อีกนิดเดียวก็จะถึงแล้วครับท่านผู้ชม
ห้วยตาโบอยู่อำเภอมะขามก็จะเป็นส่วนหนึ่งของ อุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้ว จังหวัดจันทบุรีเช่นกันนะครับ เข้าไปอ่างเก็บน้ำก็ร่มรื่น ดีเหมือนกันครับ ก็ผ่านสวนผลไม้สวนลองกองของชาวสวนชาว บ้านแถวนี้
ต้น
บรรยากาศมันก็
อะไรลองกอง
คล้ายๆ
มะลองกอง
ภาคใต้ ของประเทศไทย จังหวัดจันทบุรีนี่โชคดีครับ มีทั้งภูเขา มีทะเล มีน้ำตก มีสวนผลไม้ อะไรอะไรที่อื่นไม่มีที่จังหวัดจันทบุรี มีครบหมดทุกอย่างครับท่านผู้ชม
โอ้โห เข้ามาแล้วในนี้แล้วอากาศมันเย็นดีครับ รู้สึกได้เลยว่าอากาศมันเย็น อิจฉาคนที่อยู่ใกล้ป่านะ อากาศสบายทั้งปี เราคนในเมืองเราก็ต้องโหยหาป่าเขาลำเนาไพรแบบนี้แหละครับ นานๆจะมาที ได้มาฟอกปอดครับท่านผู้ชม อยู่ในเมืองพัทยาเจอแต่ฝุ่นควัน PM.25 ตลอดเลย เอาละลุงแหวงก็ใกล้จะถึงละ แวบถึงแล้วเหรอ ถึงแล้วเราต้องทำยังไงต่อสวัสดีครับ มากางเต็นท์ครับ ลงทะเบียนก่อนใช่ไหม
ที่นี่ไม่มีการเสียค่าบริการค่าเข้าค่ากางเต็นท์นะครับ แต่นะครับ แต่ต้องบริจาคแล้วแต่จิตศรัทธาครับ ลุงแหวงก็บริจาคไปนิดหน่อย ให้เท่ากับตามที่เราเข้าไปกางเต็นท์ตามอุทยาน วันนี้เป็นวันเย็นวันอาทิตย์ไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาลุงแหวงก็เลือกกางเต็นท์ได้เต็มที่ตามสบายครับ
<laughs> คุณผู้ชมครับ ตอนนี้โลกทั้งใบเป็นของลุงแหวงคนเดียว ดูดิ บรรยากาศตอนเย็นเย็นเย็นแบบนี้ โอ้โห มันสุดยอดมาก มันสุดยอดจริงๆ บรรยากาศที่ห้วยตาโบอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีแห่งนี้นะครับ ดูสิ โลกทั้งใบเป็นของลุงแหวงคนเดียวครับคืนนี้ ก็น่าไม่เชิงกับว่าเหมาลานหรอกนะ แต่ว่ามีอยู่ประมาณสักหนึ่งเต็นท์ สองเต็นท์ เต็นท์ที่สาม ของลุงแหวงเป็นเต็นท์ที่สาม แต่ว่าอยู่กันแบบห่างๆ อ่ะ ห่างๆ อ่ะ ห่างๆ อ่ะ เป็นไงล่ะ เป็นไง สุดยอด ฟินสุดๆ ครับท่านผู้ชม ฟินไหมล่ะ ดูดิ เงียบกริบ มาวันนี้วันอาทิตย์เนาะ วันนี้เย็นวันอาทิตย์ เอ้า โทรศัพท์หายไปไหนวะ <laughs> โอ้ย โทรศัพท์ร่วงไง โอ้ พระเจ้าจอร์จ โทรศัพท์ร่วง <laughs> อุตส่าห์พูดตั้งนาน โทรศัพท์ร่วง <laughs> ในป่า <laughs> ไหน โอ้